สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ultimate Epic Battle Simulator ใน part ที่ 3 นะครับสำหรับ part นี้ก็ตามที่สัญญาไว้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับ unit ของสิงสาราสัตว์ต่างๆนะครับ มาดูกันซิว่าในเกมนี้เจ้าสิงสาราสัตว์ต่างๆเนี่ยมันมี unit ไหนกันบ้างครับ เข้าไปที่ Start Game นะครับ ผมจะดูที่ในหมวดของ Animal นะครับ ก็จะมีทั้งหมด3 unit ด้วยกันนะครับ ก็จะมี chicken นะครับ ไก่ เพนกวินก็คือนกเพนกวินนะครับ แล้วก็ tortoise ที่เป็นเต่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู unit แรกกันก่อน chicken นะครับ ค่าความสามารถเนี่ยจะมีอยู่ที่ เลือดมีอยู่ 20 นะครับ แล้วก็พลังโจมตีจะ 10 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนกเพนกวินนะคะก็จะแข็งแรงขึ้นมาหน่อย จะมีเลือดอยู่ที่ 60 นะครับ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 12 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเต่านะฮะจะมีเลือดอยู่ที่ 400 แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 12 ก็สังเกตว่าเต่านี้จะโหดที่สุดในบรรดากลุ่ม Animal นะครับ สำหรับยกแรกเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น unit ของ เพนกวินละกันนะครับเพนกวิน 5,000 เจอกับไก่ ไก่นี่ผมเอาสัก 10,000 นะครับเพราะว่าเพนกวินมันค่อนข้างจะโหดกว่านะครับแล้วก็ไก่มันอ่อนกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเน้น unit ของไก่เนี่ยเยอะนิดนึงโอเคผมจัดทัพให้มันประจันหน้ากัน 2 ทีมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับเพนกวิน 5,000 กับไก่ 10,000 ใครจะชนะนะครับช่วงนี้อยากให้ทายเอาไว้ในใจนะครับติ๊กตอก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 โอเคไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้โหลดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับสังเกตกองทัพของเราทั้ง2กองทัพนะครับ ไก่ 10,000 เพนกวิน 5,000 นะฮะไก่ก็จะเป็นกองทัพสีขาวส่วนเพนกวินก็จะออกสีดำหน่อยนะฮะนี่ ฮ่าฮ่า ว่าไงล่ะเจ้าพวกไก่เดี๋ยวข้าจะจิกให้กระเด็นเลย ฮ่า ไอ้เจ้าไก่ก็บอกว่า ว่าไงล่ะไอ้เจ้าพวกเพนกวินวันนี้ข้ามาเยอะข้าจะมาทวงคืน ฮ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทั้ง2ทีมประจันหน้ากันเรียบร้อยนะครับ 3 2 1 go เอาละฮะตอนนี้ ไก่ของเรา วิ่งเข้าไปนะฮะประจันหน้าครับผมโอ้โหกองทัพไก่ที่มาเยอะมากครับรู้สึกจะบุกเข้าไปแบบว่าไม่กลัวเลยนะฮะ ปอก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 กระตาก ไก่บุกโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งครับผมเพนกวินก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันฮะวิ่งเข้าบวกครับผม ตอนนี้ยังมองไม่ออกนะครับว่าใครจะชนะ แต่คะแนนตอนนี้รู้สึกว่าเพนกวินจะทำได้ดีกว่านะครับ เพนกวินฆ่าไปทั้งหมด 1,600 นะครับแล้วก็ไก่ตอนนี้ฆ่าไปทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 ครับ ยาวครับแบบนี้เดี๋ยวเราลงไปดูเพนกวินข้างล่างกัน มาโอ้โหไก่ที่แบบว่าขนกระจายเลยนะฮะ แล้วเพนกวินนี่มันมากระโดดโลดเต้นอะไรเลยเนี่ยดีใจอะไรกันฮะแควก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  เพนกวินมันร้องยังไงวะ เอาไปฆ่ามันไอ้เจ้าเพนกวินอย่าไปกลัวจิกอุ้ยกระเด็น ไก่มันเยอะกว่าฮะ โอ้โหมาดูทัพไก่กันบ้าง โอ้โหขาวโพลนแสบตาไปหมดเลย ไปเลยเพื่อน ปอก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 กระตาก ไปเลยฮะกองทัพไก่ แม่เดี๋ยวข้าจะจิกให้กระเด็นเลยไอ้เจ้าเพนกวินทั้งหลาย ฆ่ามัน ปอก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  ปอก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 กระตาก ไก่กระเด็นเลยนะฮะ โอเคตอนนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นทุกทีครับ ตอนนี้เพนกวิน เหลือไม่เยอะครับเหลือแค่ตรงกลางหน่อยเดียวนะฮะแล้วก็เจ้าไก่นี่กำลังตีโอบล้อมเข้ามาจากทางซ้ายและขวานะครับ ผมขออนุญาตเร่ง speed ไปนะครับอยากรู้ผลเร็วๆจังเลย โอเคตอนนี้ไก่ตีโอบล้อมครับเพนกวินยังไงฮะเพนกวินเหลืออยู่50ตัวครับ โอ้โหไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ ไม่น่ารอดครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมแม่ <laughs> จริงๆไก่นี่เป็น unit ที่อ่อนที่สุดในหมวดนี้นะครับแต่ว่าเก่งไม่กลัวฮะกลัวเยอะ <laughs> ด้วยความที่จำนวนเยอะกว่าชนะไปแบบว่าง่ายดายนะครับเราต้องให้รางวัลผู้ชนะกันเหมือนเดิมครับผม จัดไป1ดอก <laughs> ควันขโมงกันเลยทีเดียวแม่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเรามาดูเต่ากันบ้างครับผมจะเซตทีมของเต่าเนี่ยให้อยู่ที่ 2,000 unit นะครับแล้วก็เจอกับทีมของเพนกวินนะครับอยู่ที่ 10,000 unit สังเกตว่าจำนวนค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าเจ้าเต่าเนี่ยค่าพลังค่อนข้างจะสูงกว่าเพนกวินอยู่เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต่อจำนวนให้มันนิดนึง แล้วก็เรื่องเซตทีมผมจะเอาเจ้าเต่าเนี่ยใส่ไว้ตรงกลางฝูงเพนกวินเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งเข้าหากันครับผมโอเคช่วงนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมร่วมสนุกทายผลกันเหมือนเดิมนะครับ เต่า 2,000 unit เจอกับเพนกวิน 10,000 unit ใครจะชนะนะครับถ้าเกิดว่าได้คำตอบแล้วพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเค5วินาทีนะครับก่อนจะเริ่มจับเวลาครับผม ติ๊กตอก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  โอเคหมดเวลาทายผลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเต่า 2,000 เจอเพนกวิน 10,000 ใครจะชนะครับผม ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสังเกตว่ากองทัพของเพนกวินนี่ค่อนข้างจะอลังการมากๆนะครับ 10,000 ตัวนะครับล้อมรอบเจ้าเต่าที่มีจำนวน 2,000 ตัวไว้เรียบร้อยนะครับ โอ้โหตอนนี้เต่าแบบว่าเหลือตัวนิดเดียว เพนกวินนี่ล้อมรอบไว้หมดแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ครับเจ้าเต่า แม่ยืนแบบว่าประชิดตัวกันมากเลยนะครับโอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันครับว่า2กองทัพนี้ปะทะกันใครจะชนะครับผมที่ 2 1 go ไปเลยฮะตอนนี้ได้ยินเสียงชงเชงชงเชงนะครับฝูงเพนกวินทั้งหลายนะฮะถาโถมเข้าใส่ฝูงเต่าครับ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะชนะนะฮะ โอ้โหล้อมรอบไว้หมดเลยเต่าเริ่มขยับทับตรงกลางครับรู้สึกว่ามันจะจัดการเจ้าเพนกวินได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เริ่มขยายรัศมีแผ่ออกมาครับผม ลงไปดูกันหน่อยครับ โอ้โห เพนกวินจะไปยอมเพื่อน ตอนนี้เพนกวินเพิ่งจะ กำจัดเต่าได้แค่5ตัวเองนะครับแต่ว่าเต่านี่ล่อเพนกวินไป 1,400 แล้วนะครับ อย่าไปยอมเพื่อนแกวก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 จิกมันจิกกระดองมัน <laughs> จิกกระดองมันเต่าได้ข่าวว่ากระดองแข็งอะนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะ เอาเอาอุดแดะ <laughs> โอ้เพนกวินโดนเต่ากัดทีนึงนี่กระเด็นเลยนะฮะทีนี้มาดูเต่ากันบ้างครับ เข้ามาเลยเจ้าพวกเพนกวินฮ่าฮ่า เจ้าไม่มีทางเจาะกระดองเต่าข้าได้หรอก ฆ่ามัน กัดปีกมัน ฮึบ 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 ไม่ถึง <laughs> ฮึบ จัดการมันฮึบเอากระดองฟาดมันกระโดดม้วนตัวรู้จักไหมเต่านินจา ไอ้นะเต่านินจาเอากระดองฟาดมันหัวมง อับแดะ <laughs> โอ้โหรู้สึกจะโดนเพนกวินจิกตายนะครับ แม่ตอนนี้ยังเดาผลไม่ออกครับไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าเต่าจะฆ่าได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าเพนกวินมันมีจำนวนเยอะกว่า โอ้โหเพนกวินรู้สึกว่าสู้ไม่ถอยครับผม จิกมันเพื่อนจิกมัน จิกไม่ยั้ง <laughs> ไอเต่านี่ก็แบบว่ายืดคอออกมากัดกวินนะครับ จิกมันจิกมัน อย่าไปยอมฮะ จิกมันเพื่อน แกวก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  <laughs> ตอนนี้บริเวณตรงกลาง เต่าฝ่าวงล้อมออกมาได้แล้วนะฮะตอนนี้กลายเป็นเต่าตีตลบเพนกวินนะครับ นี่ฮะฝูงนี้เริ่มวกกลับมา จัดการเพนกวินด้านข้างแล้วนะครับ ยังไงฮะจังหวะนี้ คิดว่าเจ้าเต่าน่าจะชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตีโอบล้อมด้านข้างมาเรื่อยๆครับผมเหลือแค่รอเวลาเท่านั้นเอง ด้านหน้านี่ไม่ยุบเลยนะครับยังเท่าเดิมอยู่เลย เพนกวินตรงนี้ว่าไงเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย เพนกวินยังคงสู้ไม่ถอยครับผม โอ้โหตอนนี้โดนเต่าล้อมครับล้อมทั้งซ้ายและขวานะฮะ โอ้เรียบร้อยครับแบบนี้ตอนนี้เต่าเหลือ 1,000 นะครับเพนกวินเหลือ 200 นะครับเราน่าจะได้ผู้ชนะกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้รางวัลเลยแล้วกันฮะ 3 2 1 go <laughs> แหลกสลายไปในพริบตา <laughs> เต่าเผาฮะ <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูไก่เจอเต่ากันบ้างครับรอบนี้ผมเลือกใช้กองทัพไก่ที่ 10,000 ตัวนะครับแล้วก็สู้กับเจ้าเต่า500 ตัวนะครับ วิธีจัดทัพนี่เดี๋ยวเอาไก่ไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเจ้าเต่าเนี่ยใส่ไปตรงกลางเลยนะครับ นี่วางไว้ตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินนะฮะโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เรามาร่วมสนุกทายผลกันเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองทายว่าระหว่างไก่ 10,000 ตัวสู้กับเต่า500 ตัว ฝั่งไหนจะชนะนะครับให้เวลา 5 วินาทีคิดคำตอบนะครับผมติ๊กตอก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  โอเคหมดเวลาครับใครทายข้างไหนชนะเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาละฮะตอนนี้ผมโหลดเข้ามาในสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับสังเกตว่ากองทัพไก่นี่จะเยอะมากๆเลยนะฮะโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆเจ้าเต่านี่จะเหลือแค่นิดเดียวตรงกลางนะครับ500ตัว โอ้โหจะรอดไหมวันนี้เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม 3 2 1 go ไปเลยฮะโอ้โห ขนกระจุยครับ ปัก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 กระตาก ตอนนี้เจ้าไก่รู้สึกว่าจะขยับไปทั่วทุกสารทิศนะครับ กำลังทยอยเข้ามาหาเจ้าเต่าครับผม โอ้โหยังไงครับจังหวะนี้ ตอนนี้เต่าคิวไก่ไป 1,200 ตัวนะครับแต่ว่าเจ้าไก่นี่เพิ่งจะคิวได้20ตัวเท่านั้นเอง โอ้โหสู้เขาเจ้าไก่น้อย อลังการงานสร้างมากๆครับ โอ้โห ยาวครับแบบนี้ จิกไม่ยั้งครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าเต่าจะหดลงเรื่อยๆนะครับ <laughs> เหลือฝูงนิดเดียวเองตอนนี้ สู้มันเจ้าไก่น้อย แม่ผมนี่แอบเชียร์ไก่เลยนะฮะเพราะว่า มันอ่อนดอยกว่าครับเต่านี่มันเก่ง โอ้ไก่ตีไม่ยั้งครับ ไก่ตีไม่ยั้งครับผม ยังไงฮะตอนนี้เต่าหดลงเรื่อยๆครับ โอ้โหไม่น่ารอดครับผม เราน่าจะได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ตีไม่ยั้ง <laughs> ยังไงครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับแม่อาจจะเป็นเพราะว่าเต่ามันน้อยไปด้วยนะครับตอนนี้ไก่ล้อมไว้หมดแล้วครับผมเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตีฝ่า แนวเต่ามาครับแล้วก็ตลบหลังครับผม โอ้โหเรียบร้อย <laughs> หายวับไปกับตาครับเดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าเต่าให้มันเยอะกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้เพิ่มจำนวนเจ้าเต่าเป็น 1,000 นะครับส่วนไก่นี่ยังคงที่ 10,000 เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยแม่พอมาดูข้างในนี่รู้สึกว่าไก่2ตัว จะขนาดเท่ากับเต่าตัวหนึ่งนะครับโอ้มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าหลังจากเพิ่มจำนวนให้เจ้าเต่าไปเนี่ยมันจะสามารถชนะไก่ได้หรือเปล่านะครับ 3 2 1 go โอเคตอนนี้ปล่อยตัวผู้เข้าแข่งขันครับผมตอนนี้ไก่ทุกตัวก็มุ่งหน้าเข้ามาหาเจ้าเต่าตรงกลางนะครับตีวงล้อมไว้เรียบร้อยครับ โอ้โหอลังการมากๆเลยฮะเกมนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าไก่ตรงกลางจะโดนเต่ากำจัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ไก่พยายามล้อมรอบครับตอนนี้ตีไปเรื่อยๆครับ ปัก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 ตัก ลุยยาวไปครับผมเต่ายังไงฮะเต่าก็พยายามจะดันออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเจาะวงล้อมของไก่ได้นะครับ โอ้โหสังเกตตอนนี้ขนนี่กระจายเลยนะฮะ <laughs> ปลิวเลย แม่เจ้าไก่นี่แบบว่าไม่ยอมแพ้จริงๆครับตอนนี้มันตีไม่ยั้งเลยนะฮะพยายามจะล้อมกรอบเข้าไปเรื่อยๆแต่เหมือนว่าเจ้าเต่าตอนนี้จำนวนยังไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเต่านี่แบบว่าสู้ยิบตาจริงๆเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งความเร็วไปนะครับ คูณ2ไปเลยครับผม โอเคตอนนี้ ไก่ตีรัวยิกครับแต่ว่ายังทำอะไรเจ้าเต่าไม่ได้นะครับ เต่าเหมือนจะจำนวนลดน้อยลงนะครับแต่ว่ายังดูไม่ออกว่าใครจะชนะครับ เอาละฮะตอนนี้ไก่เริ่มจำนวนลดลงเรื่อยๆนะครับ โอ้โหผมว่าถ้าเป็นแบบนี้เต่าชนะแน่ครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับ ตอนนี้วงทางซ้ายนะครับไก่หายฮะ <laughs> เต่าฝ่าวงล้อมออกมาได้เรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยครับตอนนี้ไก่เริ่มโดนตลบหลังนะครับ โอ้โห <laughs> สุดยอดครับแม่เจ้าเต่าชนะไปนะครับรอบนี้ นะฮะ เป็นไงบ้างครับใครทายถูกกันบ้างครับผมแม่อลังการงานสร้างจริงๆนะฮะโอเคสุดท้ายนี้ก็ผมฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์ทำคลิปนี้ต่อยาวๆแน่นอนนะฮะใครอยากดูกองทัพแบบไหนสู้กันก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ <laughs> กระเด็นฮะเต่าปิ้ง